ข่าวบัคคัมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 4 มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอผีสะดวกแล้วไก่บอกผ่านดีบาล่าเหตุร้องค่าจ้างวีคละ 2.8 แสนปอนด์ โดยสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังเคี่ยวลากดินในการเสริมทัพเมื่อถึงขั้นบอกผ่านกองหน้าคุณภาพอย่างทางเปาโลดิบาล่าที่จะหมดสัญญาจากทางจูเวนตุสในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็เพราะเรียกร้องค่าเหนื่อยแพงกว่าปกติทั่วไปอยู่ที่ 280,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มากจนอาจจะพังโครงสร้างเพดานค่าเหนื่อยของทีมโดยการรายงานจากทางเมอร์เลออนบอกได้เลยว่าดิบาล่านั้นปรงใจยุติสนะแข้งจูเว่หลังวันที่ 30 มิถุนายนทำให้เนื้อหอมทั่วทั้งยุโรปนอกจากทางอินเตอร์มิลานแล้วก็ยังมีทั้งทางอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสเปอร์หรือแอตเลติโกมาดริดต่างก็อยากจะได้มาร่วมงานแบบฟรีเอเจนต์เช่นเดียวกันโดยแข้ง 20 ปีรายนี้ไม่ชิงจำกัดโอกาสเลือกของตนเองพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอจากสโมสรต่างๆที่อยากให้เขาเข้าไปร่วมงานโดยความต้องการที่แข้งอาร์เจนไตน์ยื่นมาทางเล้าไก่นะฮะคือ 2.8 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นจะทำให้เขานั้นกลายเป็นแข้งค่าจ้างแพงที่สุดเหนือกว่าพวกอยู่มานานอย่างทางแฮร์รี่เคนหรือซนเฮงมินที่ฟันเพียงแค่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น หากยอมตามใจลาโฮย่าก็จะนำสู่บรรยากาศแย่ๆในห้องแต่งตัวท็อตแนมฮอตสเปอร์ทันทีสำหรับข้อเรียกร้องก่อนหน้านั้นดีบาล่าเช่นที่ขูดรีดจากทางจูเวนตุสคือ 6.9 ล้านปอนด์ต่อปีและส่วนของค่าเหนื่อยและก็อีก 1.7 ล้านปอนด์คือโบนัสเฉลี่ยแล้วจะเอา 373,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขณะที่อินเตอร์มิลานก็พร้อมจะให้ 260,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก่อนหักภาษีก็นับว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงที่เปาโล ดิบาล่าต้องการในเวลานี้เลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สื่ออ้างบาเยิร์นมิวนิกประเมินค่าตัวเลวานดอฟสกี้ 40 ล้านยูโร โดยทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวยิงชาวโปถูกบาเยิร์นมิวนิกประเมินค่าตัวไว้อยู่ที่ 40 ล้านยูโรจากการกล่าวอ้างของสื่อเมืองเบียร์โดยทางบิลสื่อเมืองเบียร์รายงานข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะว่าบาเยิร์นมิวนิกประเมินราคาขายโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เอาไว้อยู่ที่ 40 ล้านยูโรหลังก่อนหน้านี้แข้ง33 ปีรายนี้ยืนกรานว่าต้องการจะย้ายออกจากมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเลวานดอฟสกี้ยังอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2023 แม้ผู้บริหารระดับสูงของทีมเสือใต้จะยืนทันท่าทีชัดเจนนะว่ากองหน้าทีมชาติโปแลนด์จะต้องอยู่กับสโมสรไปจนถึงสิ้นสุดสัญญาทว่าบิลรายงานข่าวนะว่าทีมดังแคว้นบาวาเรียอาจตัดสินใจปล่อยดาวเตะวัย30 ปีรายนี้ย้ายสังกัดสมความปรารถนาโดยประเมินราคานักเตะเอาไว้อยู่ที่ 40 ล้านยูโรในครั้งนี้ โดยกองหน้าชาวโปแลนด์กำลังจะอายุครบ 34 ปีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางบาร์เซโลนามาโดยตลอดนะแต่สถานะทางการเงินในปัจจุบันของทีมอาซูการาน่านั้นยังไม่สามารถจะเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างที่พวกเขาต้องการได้ขณะเดียวกันการประเมินค่าตัวของนักเตะนั้นเหลือสัญญาเพียงแค่ 12 เดือนของบาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นบอกได้เลยว่างานนี้ยังสูงเกินไปสำหรับทีมจากแคว้นกาตาลุญญาในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ โอกาสมาแล้วนะครับพี่บรูโน่ลุ้นได้เสื้อเบอร์โปรดกับแมนยูหลังเจ้าของเก่าอำลาทีมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยงานที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นได้เสื้อเบอร์โปรดกับทางปีศาจแดงหลังเจ้าของคนเก่าโบกมืออำลาทีมไปเป็นที่เรียบร้อยโดยงานนี้ทางเดอะมิเรอร์สื่อดังของอังกฤษระบุเลยว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกมีลุ้นที่จะได้เสื้อหมายเลข 8 มาใช้งานหลังจากที่ทางควนมาต้ามิดฟิลด์ชาวสเปนเจ้าของเบอร์คนเก่าโบกมืออำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังหมดสัญญากับทีมสำหรับทางบรูโน่วัย 27 ปีรายนี้สวมเสื้อหมายเลข 18 มาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับทางปีศาจแดงนัดเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 อย่างไรก็ตามจากการที่ควนบาต้าอำลาทีมไปทำให้ทางบรูโน่กำลังจะได้โอกาสเสื้อหมายเลข 8 มาครอบครองซึ่งถือเป็นเบอร์โปรดของเขาที่ใช้มาตั้งแต่สมัยเล่นกับทางอูดินิเซ่และก็สปอร์ติ้งลิสบอนในครั้งนี้ ทางนี้บรูโน่เคยให้สัมภาษณ์ถึงหมายเลข 8 เอาไว้นะว่ามันเป็นหมายเลขที่พ่อของผมใช้ตอนเป็นนักฟุตบอลเป็นวันเกิดของผมวันที่ 8 กันยายนปี 1994 และมันก็เป็นหมายเลขที่ผมชอบในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คนนี้แหละใช่เลยแมนยูเล็งคาเวนโรวิดเสริมแกร่งซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนโดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจอยากได้ตัวโดมินิก คาเวิร์ตลูวินกองหน้าเอเวอร์ตันมาร่วมทัพในช่วงซีซั่นหน้า โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกแสดงความสนใจอยากได้ตัวโดมินิก คาเวิร์ตลูวินกองหน้าตัวเก่งของเอเวอร์ตันมาแทนแนวรุกของทีมที่ทยอยออกทีมนะฮะ กันเป็นว่าเล่นในเวลานี้โดยมีคู่แข่งอย่างทางนิวคาสเซิลกับทางอาร์เซนอลก็อยากได้นักเตะเหมือนกันโดยพร้อมจะชิงลายเซ็นกองหน้ารายนี้มาร่วมทัพในช่วงซีซั่นนี้กันอีกด้วยหลังจากทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินประสบปัญหาด้านการเงินโดยต้องการเงินมาพยุงสโมสรนั่นอาจทำให้ทีมต้องขายนักเตะเพื่อจะหาเงินมาช่วยสโมสรก่อนในเวลานี้ จากเหตุการณ์ปัญหาทางการเงินของทัพทอฟฟี่สีฟ้าทำให้ทีมปีศาจแดงพร้อมจะเจรจากองหน้าชาวอังกฤษรายนี้มาร่วมทัพโดยที่มีเอริกเชนฮากกุนซือคนใหม่ที่ต้องการหากองหน้ารายใหม่มาเสริมแกร่งให้กับทีมเนื่องจากยังไม่ชัวร์เกี่ยวกับอนาคตของคริสเตียโน โรนัลโดส่วนทางอีสันคาวานี่ก็ได้อำลาทีมไปแล้วหลังหมดสัญญานั่นทำให้กุนซือชาวดัชเนี่ยกำลังจับตามองคาเวิร์ต บรูวินอย่างใกล้ชิดเพื่อจะหวังดึงมาร่วมทัพให้จงได้ในช่วงสั้นหน้าอย่างไรก็ตามแม้ว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินเคยยืนกรานว่าจะไม่ขายนักเตะคนสำคัญคนนี้ออกจากทีมก็ตามแต่ด้วยความที่พวกเขาเนี่ยกำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินมาโดยตลอดในช่วงที่เกิดโรคโควิด -19 ระบาดแถมผลงานในลีกก็ย่ำแย่จะต้องลุ้นหนีตายตกชั้นนั่นทำให้ทางเอเวอร์ตันนี้ต้องการเงินเพื่อพยุงสถานะทางการเงินของสโมสรนั่นทำให้ทางสโมสรเองอาจจะจำเป็นต้องขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้และคาดกันว่าค่าตัวของคาเวิร์ต บรูวินนั้นน่าจะมีค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องแข่งกับทางคู่แข่งอย่างทางสาริกาดงและก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่อยากได้กองหน้ารายนี้มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เต็มที่อย่างแน่นอนโรนัลโดเผยแฮปปี้กับทางแมนยูย้ำชัดพร้อมช่วยเทนฮากกู้วิกฤตนะ โดยคริสเตียโน โรนัลโดออกมายืนยันว่าเขาเองก็ยังรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและพร้อมที่จะช่วยเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของทางแมนยูในการนำพาทัพปีศาจแดงให้กลับมาประสบความสำเร็จกันอีกครั้งโดยทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบฤดูกาลด้วยความผิดหวังหลังพลาดอันดับท็อปโฟร์และก็ไม่มีถ้วยแชมป์ติดมือท่ามกลางกระแสข่าวว่าซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสอาจจะลาทีมเมื่อภายในทีมกำลังมีการเปลี่ยนแปลงมากมายทั้งกุนซือคนใหม่ทีมงานรวมไปถึงปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไปจำนวนมากกระทั่งล่าสุดทางคริสเตียโน โรนัลโดได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่สโมสรแต่งตั้งเอริกเทนฮากรวมไปถึงอนาคตของเขากับสโมสรกันอีกด้วยผมยังคงมีความสุขมากๆกับการอยู่ที่นี่ผมรู้ว่าเทนฮากทำผลงานยอดเยี่ยมกับทางอาแจ็คและเขาคือโค้ชที่มีประสบการณ์แต่เรานั้นจำเป็นต้องให้เวลากับเขาและสิ่งต่างๆมากมายและจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงไปตามที่เขาต้องการผมหวังว่าเรานั้นจะประสบความสำเร็จผมหวังว่าเขาจะโชคดีเรามีความสุขแล้วและก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะมาเชื่อกันเถอะนะว่าฤดูกาลหน้าเรานั้นจะมีถ้วยรางวัลมาครองผมเชื่อนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในทีมที่พวกเขาควรจะอยู่บางทีมันอาจต้องใช้เวลาแต่เรานั้นยังเชื่อมั่นอยู่นะ ผมยังมีแรงกระตุ้นในการทำงานหนักต่อไปผมยังรักใน passion ของเกมนี้โดยคนยุคใหม่จะเป็นอนาคตใหม่ของสโมสรผมเห็นด้วยที่เรานั้นควรจะให้โอกาสนักเตะหนุ่มๆเพราะพวกเขาคืออนาคตแต่คุณก็ต้องช่วยพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันเพราะความกดดันในการเล่นพรีเมียร์ลีกเยอะเหลือเกินซึ่งผมเชื่อว่านี่คือลีกที่ยากที่สุดในโลกแล้วคุณต้องให้เวลาและก็โอกาสเพื่อจะให้พวกเขาเจริญเติบโตแน่นอนว่าหากเด็กๆขอคำแนะนำจากผมผมจะแสดงทัศนคติของตนเองให้กับพวกเขาได้รับทราบสำหรับผลงานของโรนัลโดกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามทุกรายการไปทั้งสิ้น 39 นัดยิงไปมากถึง 24 ประตูและก็ทำแอสซิสต์ไปมากถึง 3 ครั้งในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับชาบีมองตาขวางเฟอร์กี้บอกเล่นดัชลงตัวกว่าอยู่ที่บาร์เซโลนาอีกนะโดยทางแฟรงกี้เดยองกองกลางบาร์เซโลนาพูดแบบขวานผ่าซากจนทางเทรนเนอร์ชาบีเอร์นันเดสควันออกหูเมื่อบอกว่าระบบของทีมชาติฮอลแลนด์ลงตัวกับเขามากกว่าที่คัมป์นูจุดกระแสย้ายไปร่วมงานกับทางแมนยูเพิ่มขึ้นอีกครั้งซึ่งกองกลางวัย25 ปีรายนี้คือเป้าหมายที่ทางเอริกเทนฮากเจ้านายใหญ่ปีศาจแดงอยากจะคว้ามาร่วมมากที่สุดแล้วทว่านักเตะก็สงวนท่าทีบอกไปจีบผ่านต้นสังกัดให้ถูกต้องเอาเองดีกว่าไหมแต่ล่าสุดแข้งดัชเนี่ยหลุดปากหลังเกมเนชั่นลีกที่ปราบเบลเยียมไป 4-1 ว่าตนเองนั้นเล่นเป็นธรรมชาติกับทางเอเรนเย่มากกว่าตอนประสานงานกับทางเลือดหมูสีน้ำเงินซะอีกนะ ผมชอบที่ตนเองเป็นคนรับบอลแรกซึ่งเซตนี้ขึ้นมาจากแดนหลัง แล้วนามทีมชาติตนเองก็เล่นบทบาทที่ต่างไปเลยนะฮะ เมื่อเทียบกับทางบาร์เซโลนาซึ่งมองว่านามกังหันลมสีส้มลงตัวกับผมมากกว่า แน่นอนว่าที่สุดแล้วเป็นไปได้ก็ยากหน่อยนะ ที่อยากจะให้คนยัดบอลมาให้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ โดยบาร์ซ่าพยายามยื้อการต่อรองค่าตัวอยู่ โดยหวังว่าไม่ต่ำกว่า 76 ล้านยูโร หรือราวประมาณ 65 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ